มีเรื่องหนึ่งที่ชาวเวียดนามเปิดประเด็นมาแล้วก็พูดถึงทางฝั่งของกัมพูชานะครับก็บอกว่าคนเวียดนามน่ะไม่ได้กลัวโจรมาวิ่งราวอะไรหรอกนะ <laughs> เพราะว่าบ้านตัวเองก็มีคือถึงกับพูดถึงบ้านตัวเองเลยว่ามันก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ถ้าไปที่กัมพูชาเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนกลัวกันก็คือระบบ อย่างเช่นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปถึงเรื่องใหญ่ ตำรวจและกฎหมายที่มีแต่มันก็เหมือนกับว่าจะช่วยอะไรชาวเวียดนามไม่ค่อยได้ แม้กระทั่งความช่วยเหลือต่อเรื่องของราคาการต่อรองราคาตำรวจเหมือนจะไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้เลย แต่การไปเยือนที่ประเทศไทยถ้าราคามันไม่ลงตัวจริงๆแล้วมันก็ส่งผลต่อเงินในกระเป๋าอันนี้แต่ตำรวจพอจะช่วยได้ ในประเทศไทยเวลาเกิดเรื่องผมยังรู้สึกว่าคนเวียดนามมากมายรู้สึกอุ่นใจนะที่สามารถเดินทางไปที่โรงพักแล้วก็ตำรวจก็รับเรื่องช่วยเคลียร์ให้ แต่ว่าภาพจำของกัมพูชาในสายตาคนเวียดนามมันเป็นเหมือนกับว่าทุกอย่างจะต่อรองได้ ถ้าคู่กรณีเป็นคนที่มีอะไรสักหน่อยเนี่ย ก็เขาก็เรียกบางอย่างมานะซึ่งผมคิดว่าบริบทของคำไทยก็น่าจะหมายถึงคนที่มีกระตังมีอิทธิพลอะไรประมาณนี้นะครับโดยชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็ยังบอกว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยกัมพูชายังเป็นแดนสนธยาของความยุติธรรมอยู่เลย มันตลกร้ายตรงที่นักท่องเที่ยว อาจจะกังวลตำรวจพอๆกับกังวลโจรนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเดินไปขอความช่วยเหลือแล้วจะเจออะไร คือมันเป็นความไม่มั่นใจนี่แหละที่ทำให้คนไม่กล้าไป โดยเรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นของคนทางฝั่งบ้านเราเองนะเหมือนเป็นรวมมิตรของทั้งอาเซียนนะครับมารีวิวพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันด้วยความที่เพื่อนบ้านแท้ๆหลายๆคนทำไมไม่กล้าไป อย่างในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าขอบคุณที่คุณพูดถึงประเทศไทยในทางที่ดีนะอันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่บอกว่าตำรวจสามารถให้ความช่วยเหลือได้จริงมากกว่า โดยในความเห็นของคนไทยเรานะครับก็บอกว่า แต่สำหรับคนไทยนะเห็นข่าว ในช่วงหลังๆนะเห็นข่าวคนไทยไปทำงานเป็นอะไรก็ว่ากันไปอย่างที่รู้นะฮะที่ปอยเปตหรือเสียนุวิวมันเป็นข่าวแบบนี้แทบทุกวัน ภาพจำของกัมพูชาในหัวของคนไทยในยุคปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนจากปราสาทหินที่น่าไปกลายเป็นอะไรที่มองไม่เห็นก็ไม่รู้ ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะ หรือไม่ก็เห็นภาพของตึกแถวที่อาจจะมีลวดหนาม คนไทยเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ขนาดคนในประเทศเขายังจัดการไม่ได้เลยแล้วแค่นักท่องเที่ยวตัวเล็กๆจะเหลือเหรอ ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งของเวียดนามนะครับชาวเวียดนามอีกคนก็บอกว่า เวียดนามเป็นประเทศที่เราคุมเข้มมากๆในยุคหลังๆนะ เรารู้สึกว่าของเราเนี่ยคุมเข้มแต่พอออกไปที่กัมพูชาคุมไม่เข้มเท่าไหร่ ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันผมรู้สึกว่าของไทยเนี่ยก็สูงด้วยเช่นกันนะก็เลยมีคนอยากจะไปเมืองไทยข้ามไปเลยคือไม่ไปที่กัมพูชาก็ไปที่เมืองไทยเพราะว่าก็รู้สึกว่าชีวิตประจำวันของทางฝั่งไทยไว้วางใจได้สูงมาก แต่พอถ้าจะข้ามไปที่กัมพูชา อย่างผมเองจะรู้สึกว่ามันเอาแน่เอานอนเรื่องความเป็นระเบียบไม่ได้ทั้งเรื่องของกฎหมายเองนะ มีข่าวคนเวียดนามก็ มีกรณีคล้ายๆกันอย่างที่คุณพูดเลยก็ไปที่นั่นรวมถึงไปที่สถานที่บางแห่งด้วยที่คนไทยก็ไปคล้ายๆกัน จนในเวียดนามก็มองว่ากัมพูชาคือดินแดนที่ control ไม่ได้ที่บางทีความช่วยเหลือก็เอื้อมไม่ถึงด้วย บางส่วนนะครับก็ยังให้ความเห็นตอบกลับต่อเนื่องกันนะครับ ชาวเวียดนามมีคนบอกว่า ตึกร้างและความวังเวงนี่แหละบรรยากาศมันทำให้เปลี่ยนไปพอสมควรเลย เพื่อนของผมเน่ะเห็นภาพตึกสูงระฟ้าที่สร้างไม่เสร็จเป็นร้อยๆเห็นแบบนั้นอยู่บ่อยๆเข้า มันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าไปแล้วตึกร้างนะคุณคือถ้าตึกร้างเก่าๆเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคือไม่ได้กลัวคนเรากลัวผีแต่ว่า ตึกสูงระฟ้าที่มันอยู่เยอะๆแบบนั้นแล้วก็สร้างไม่เสร็จอ่ะมันยิ่งรวมแล้วก็เยอะไปกันใหญ่แค่คุณเห็นตึกร้างสักแห่งคุณก็รู้สึกระแวงแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันเยอะมากๆเข้าเนี่ยคุณก็จะไม่รวบรวมความกลัวไว้ที่สถานที่แห่งนั้นไว้เลยเหรอ ถนนพังๆหรือว่าเต็มไปด้วยกล้องวงจรปิดหน้าตึกทึบๆคือมีกล้องทำไมก็ไม่รู้ มีกล้องติดเอาไว้แบบแปลกๆด้วยนะที่ไม่รู้ว่าข้างในทำอะไร มันให้ความรู้สึกเหมือนก็อตแทมก็หมายถึงเมืองในภาพยนตร์ของแบทแมนนะฮะ คือเป็นก็อตแทมที่ไม่มีแบทแมนอ่ะนะคือมันเมืองมันเป็นอึมครึมแบบนั้นอ่ะแต่ว่าไม่ได้มีแบทแมนมาคอยช่วยคุณนะ บรรยากาศมันจนทำให้นักท่องเที่ยวปกตินะไม่กล้าที่จะเฉียดเข้าไปเลยทีเดียวจริงๆจะมีความเห็นของชาวกัมพูชานะครับพยายามมาโต้แย้งในช่วงหลังๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ในช่วงแรกผมเล่าความเห็นของคนที่เขามารีวิวมุมมองของแต่ละคนก่อนแล้วกัน อย่างที่ความเห็นของชาวเวียดนามครับบอกว่า มันเหมือนกับว่าไปที่กัมพูชาบางทีนะใช้ค่าใช้จ่ายพอๆกับไปไทยเลยยิ่งถ้าเป็นคนมาจากเวียดนามตอนกลางหรือแม้ทางตอนเหนือเนี่ยการเดินทางกว่าจะไปที่กัมพูชา รวมๆแล้วมันจ่ายแพงนะจ่ายแพงไม่พอแล้วก็จ่ายแพงเพื่อไปเสี่ยงด้วย ในเวียดนามเรารู้สึกว่าทำไมฉันต้องจ่ายแพงๆเพื่อจะไปเที่ยวในที่ที่จะต้องระวังหลังอยู่ตลอด สู้เอาเงินเท่ากันไปเที่ยวเมืองไทยดีกว่าเที่ยวเมืองไทยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกว่าด้วย แถมยังได้ความสบายใจและบริการที่ดีกว่า ทั้งฝั่งของชาวกัมพูชานะครับเข้ามาให้ความเห็นนะฮะก็บอกว่า ผมเป็นคนทำโฮสเทลเล็กๆที่เสียมเรียบผมพูดในฐานะของคนที่เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวกัมพูชาเลยแล้วกันนะ ผมน่ะเปิดรับนักท่องเที่ยวมาหลายปีค่อยๆอ่านนะความจริงก็คือ คนที่มาพักเกิน 99% มั่นใจ นี่คือที่เสียมเรียบ คนมากมายมั่นใจแทบจะร้อยทั้งร้อยอยู่แล้วผมให้แค่ 1% ที่อาจจะระวังอยู่บ้าง พวกที่เป็นคดีหรือข่าวใหญ่ๆที่ออกไปทั้งทางเวียดนามหรือทางไทยเนี่ย มันมักจะเกิดจากกลุ่มเล็กๆที่ทำมากกว่า1ประเทศไม่ได้อยู่แค่กัมพูชาอย่างเดียวอันนี้น่าจะหมายถึงว่าคนที่อยู่ในประเด็นนะฮะไม่ใช่แค่คนกัมพูชา โดยก็บอกว่าการเอาเหตุการณ์ไม่กี่ครั้ง ตัดสิน กัมพูชาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่แฟร์เหมือนกัน แล้วก็ทำให้ คนที่หาเช้ากินค่ำซึ่งเป็นคนตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย จากการที่หวังให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยผมเข้าใจนะในความกังวลแต่ว่าวิถีชีวิตประจำวัน ของคนกัมพูชายังจะต้องต้อนรับแขกอยู่เหมือนเดิมโดยเฉพาะที่เสียมเรียบ ถ้าคนไทยหรือคนเวียดนามเห็นข่าวแล้วก็ไม่มากันคนไทยไม่มาอยู่แล้วช่วงนี้ จะส่งผลต่อครอบครัวของคนมากมายและก็คนท้องถิ่นหลายสิบหลายร้อยชีวิตเลย อยากให้มองภาพให้กว้างกว่านี้ก่อนที่จะตัดสิน โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนมาเห็นด้วยต่อเนื่องกันเองนะครับก็บอกว่า จริงอยู่นะที่ มันมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขแหละแต่การที่ในโซเชียลมีเดียมาพูดว่ากัมพูชาไม่ปลอดภัยมันก็ง่ายเกินไปมันก็เป็นการรวบรวมเหมารวมทั้งหมดเกินไป ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าอาชญากรรมที่เป็นระบบนะมันต้องใช้เวลา อย่าลืมว่าภาครัฐเองหรือว่าผู้คนมากมายในกัมพูชาเองก็ไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและพยายามจะผลักดันเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน เรามีคนออกมาเรียกร้องอยู่เหมือนกันนะในกัมพูชาเราก็มี นักข่าวท้องถิ่นที่พยายามสืบสวนหรือว่าเอาทำไมนักข่าวต้องพยายาม เขาพูดต่อนะครับว่า แล้วก็มีการจัดการได้จริงด้วยความเปลี่ยนแปลงมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนมันต้องนานกว่านั้นสักหน่อย แต่ทีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เหมือนเห็นปัญหาตรงนี้ก็ตัดออกไปเลยนักท่องเที่ยวจากเพื่อนบ้านก็ทำเป็นตัดออกไปเลย ทำให้ปัญหาความยากจนหรือว่าแรงจูงใจในการที่อาจจะมีคนเข้าไปในวงจรนั้นอาจจะทวีคูณมากขึ้นปัญหาก็ไม่จบสักที ยิ่งทำแบบนี้ปัญหาในกัมพูชายิ่งไม่จบนะขณะที่ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่า คนเวียดนามเนี่ยไม่ได้จะเหมารวมหรือว่าอะไรอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือดูข่าวมาหลายปีแล้วไงแล้วมันช่วยไม่ได้จริงๆถ้าจะมาแก้กันตอนนี้ ข่าวมีหลายปีแล้ว คุณจะบอกว่าคนในเวียดนามขยายข่าวจนกังวลที่ไม่ไปที่กัมพูชากันเหรอแต่ลองคิดกลับกันนะถ้า แม้แต่เวียดนามเองมีสิ่งเหล่านี้หลอกคนต่างชาติแบบนั้นแล้วก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆครั้ง ถึงขั้นที่บางประเทศถึงกับต้องมีปฏิบัติการเข้าไปจัดการอันนี้หมายถึงเกาหลีแล้วนะฮะ แล้วก็ทีนี้หลายๆประเทศก็เริ่มรู้สึกคล้ายๆกัน นี่มันไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์อย่างเดียวแล้วแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่กระทบไปทั้งภูมิภาคเลยคุณบอกว่ากัมพูชาพยายามจะแก้ไขอยู่ผมเข้าใจนะ แล้วก็การที่คนกังวลมันก็ไม่ใช่เพราะ การที่คนไปเชื่อข่าวที่ไหนมาแต่เพราะมันเกิดขึ้นจริงหลายรอบเกินไปไง จะให้คนไปเที่ยว แบบไม่คิดอะไรเลยได้ยังไงกันยกเว้นเขาจะดูแลตัวเองได้นั่นก็อีกเรื่องนึง ขณะที่ความเห็นของเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปนะครับซึ่งก็เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับให้ความเห็นนะครับว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่ผมว่าคนอินโดน่าจะเที่ยวน้อยสุดแล้วถ้าเทียบกับไทยเวียดนามแล้วก็กัมพูชาเอง นั่นคือประเทศที่อยู่ตรงกลาง และก็น่าจะไปน้อยที่สุด แม้แต่อยู่ห่างไกลจากกัมพูชามาก็ยังมีข่าว แต่ว่าเวียดนามเองก็มีข่าวเหมือนกันนะเวียดนามเต็มที่เนี่ยคนบ่นเรื่องกระเป๋าหายไปตอนไหนไม่รู้อะไรประมาณนั้นนั่นคือเต็มที่เกี่ยวกับเวียดนามที่เราพอจะรู้ข้อมูลข่าวสารดังนั้นมันก็ไม่ได้กังวลถึงขั้นนั้น แต่ว่ากัมพูชาสถานทูตหลายๆประเทศน่ะออกคำเตือนเลยนะเกี่ยวกับการไปเที่ยว แต่กรณีของเวียดนามเนี่ยเต็มที่คนบ่นในเน็ตกันว่าโอ้ยกระเป๋าหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเลยหรือว่าไทยเองเต็มที่คนก็บ่นเรื่องแท็กซี่ราคาแพง มันมีการบ่นวนๆอยู่แค่นี้นะในโซเชียลแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักถึงขั้นที่แบบว่า คนจะกังวลในระดับที่เป็นอยู่ของกัมพูชาขนาดนั้นโอ้โห คนอินโดเนี่ยก็พูดได้ห่ามากนะครับว่าไทยก็บ่นกันเรื่องแท็กซี่นะ ราคาอะไรต่างๆบริการต่างๆอาจจะสูง แต่ว่าเวียดนามบ่นเรื่องกระเป๋าที่หายไปตอนไหนไม่รู้อันนี้ใช้คำได้ห่ามากเลย ขณะที่บางส่วนนะครับชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับต่อเนื่องกันนะฮะบอกว่า เศรษฐกิจกัมพูชาต้องพึ่งนักท่องเที่ยวจากไทยกับเวียดนามงั้นเหรอโอ้โห คือถ้าจะต้องพึ่งก็ต้องทำให้ดีกว่านี้นะต้องยอมรับว่าบรรยากาศการเข้าไปมันก็มีความเสี่ยง ผมคิดว่าเพื่อนบ้านน่ะไม่ค่อยจะกังวลปัญหาที่เกิดขึ้นในกัมพูชาอย่างเดียวหรอกแต่ว่ากังวลเรื่องที่มันไม่โปร่งใสอาจจะไม่แฟร์หรือว่ากลไกบังคับใช้ที่ไม่ชัดเจน จากที่เราเห็นข่าวนะบริษัทเวียดนามหลายแห่งเลือกไปลาวหรือไปไทยแทนเพราะว่ากฎที่ชัดเจนมากกว่า เหมือนว่าบริษัทที่มีการลงทุนหรือว่านักลงทุนหลายๆคนเขาก็มีการคำนวณความเสี่ยงตามจริงแล้วนะเพราะไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่เป็นแบบนั้น ฝั่งคุณต้องชี้ให้เห็นว่าความเสี่ยงมันลดลงจริงๆไม่ใช่มาบอกว่า ไปที่กัมพูชาแล้วไม่มีอะไรกังวลหรอกมันก็ไม่ใช่บอกแค่คำพูดเฉยๆมันก็ไม่ใช่ ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนนะครับเหมือนมาตอบกับชาวอินโดคนก่อนหน้านั้นนะครับที่บอกว่าเวียดนามกระเป๋าหาย ซึ่งก็ให้ความเห็นตอบกลับไปนะครับว่าโอเคเวียดนามผมยอมรับเลยว่า มันมีคนที่พยายามมา เอาของนักท่องเที่ยวไปนะโทรศัพท์หายบ้างไม่ใช่แค่กระเป๋าหรอกโทรศัพท์ก็ยังหายเลยหรือว่า แท็กซี่ก็ชาร์จราคาเหมือนกัน แต่ความต่างก็คือถ้าเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นน่ะตำรวจจะมาแล้วก็คุณมีสิทธิ์เห็นผลได้ เมืองไทยยิ่งไว้ใจได้เลยผมไปเมืองไทยมาหลายครั้ง ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนต้นก็อาจจะมีน้อยกว่าของเวียดนามด้วยซ้ำ แต่ขณะเดียวกันผมมั่นใจว่าตำรวจไทยจะมาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วมากกว่ามาก จากระบบที่พวกเขามีแล้วก็พร้อมมากกว่าจากการที่เป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าด้วยพวกเขาน่าจะมีการลงทุนด้านความปลอดภัยได้สูงกว่ากัมพูชาเยอะ ทีนี้ในกัมพูชาหลายคนยังเชื่ออยู่เลยว่าตำรวจบางส่วนอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็มีปัจจัยอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้รู้สึกกังวลได้ นี่คือความกังวลในระบบไม่ใช่กังวลแค่เหตุการณ์เล็กๆแล้วความต่างมันก็เลยใหญ่มากๆมันไม่ใช่แค่กระเป๋าหายแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าผมเป็นคนเที่ยวมาทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะสำรวจเพื่อนบ้านมาหมดแต่ว่ากัมพูชาเนี่ย เป็นประเทศเดียวที่ผมก็ต้องอ่านแล้วอ่านอีกนะ ก็เหมือนกับว่าคำแนะนำในการท่องเที่ยวนะครับบอกว่าอ่านแบบละเอียดที่สุดเลยก่อนที่จะเดินทางบางทีที่ว่าละเอียดแล้วพอไปถึงจริงๆมันก็ไม่มีข้อมูลมันเป็นสิ่งที่ต้องไปเจอตรงหน้าด้วยซ้ำเพราะว่าบางพื้นที่ก็ไม่มีข้อมูลไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว ผมอยากไปจริงๆนะผมมองว่ากัมพูชาก็มี ทะเลที่สวยคล้ายๆกับทางฝั่งไทยหรือเวียดนามแต่ว่าก็จะสงบมากกว่าเพราะคนไม่ค่อยไปวัฒนธรรมอาหารก็ถือว่าได้อยู่แล้วก็มีอาหารไทยให้กินด้วย แต่ทีนี้นะพอมีข่าวที่เกิดขึ้นอย่างที่หลายๆคนพูดถึงนั่นแหละ การหลอกอะไรต่างๆการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ชัวร์มันคือความเสี่ยงที่มันจะไม่ปรากฏให้เห็นในไทยลาวมาเลหรือแม้กระทั่ง เวียดนาม เวียดนามแม้ว่าจะเคยมีปัญหาแต่ว่าเวียดนามก็ดูจะแก้เรื่องความปลอดภัยในยุคหลังๆจนนักท่องเที่ยวไว้วางใจได้ จะเห็นได้ว่าเวียดนามเริ่มที่จะมีตำรวจท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็มีหลายๆพื้นที่มากขึ้นติดกล้องจัดระเบียบแท็กซี่แล้วก็มีโทษหนักสำหรับคนที่พยายามไปหลอกนักท่องเที่ยวนั่นคือสิ่งที่เวียดนามเปลี่ยนแปลงในยุคหลังๆเวียดนามใช้เวลานั้นแล้วก็ทำจนเห็นผลได้จริงแต่ว่าผมหวังว่ากัมพูชาจะแสดงให้โลกเห็นได้แบบเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่าไม่น่าจะเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเห็นแล้วว่าเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นไม่น่าจะในช่วง10ปีนี้ก็คงจะยังไม่ได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอย่างนครวัดแม้ว่าจะที่เดียวก็เถอะนะ แต่กลับต้องมานั่งเสียเปรียบเพราะปัญหาที่ พวกคุณมองว่ามันไม่ได้เกิดจากคนส่วนใหญ่ในบ้านของคุณด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขคนเหล่านั้นนะที่เข้ามาทำอะไรให้คุณเสียชื่อเสียงอุตส่าห์มีทุนเดิมที่ดีนะอย่างนครวัด การมีนครวัดอยู่เนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีที่ทำให้คนมากมายจากทั่วโลกอาจจะสนใจอยากจะไปที่ประเทศของคุณ แต่ทีนี้น่ะ คนกลุ่มเล็กๆที่คุณกำลังพูดถึงกันน่ะทำให้ประเทศของคุณไม่มีใครกล้าไปแล้ว ดูความเห็นของทางฝั่งชาวกัมพูชากันบ้างนะครับก็ยังพยายามจะโต้แย้งอยู่นะครับ ก็บอกว่าบางคนไปกังวลตำรวจกัมพูชาใช่ไหมล่ะไปเรียกเงินหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่ากังวล แต่ว่าคุณเห็นข่าวเขาก็พูดถึงประเทศหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆกันข้างเคียงกันในโซนเรา ซึ่งก็น่าจะหมายถึงโอเคผมเล่าเลยแล้วกันเขาบอกนะว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเวลาไปบางประเทศก็โดนคล้ายๆกันนะ แล้วก็ไหนจะเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยซึ่งอันนั้นน่ะคุณไม่เอามาพูดถึงเลยแต่ว่ากัมพูชาอุบัติเหตุท้องถนนเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ อ้าวก็จะมีได้ไงก็ไม่ค่อยมีรถหรือเปล่า คือคนก็ไม่ค่อยไปไม่รู้จะมีอุบัติเหตุได้ยังไงเนาะ คือเขาบอกนะครับว่าประเทศนึงเนี่ยอุบัติเหตุติดอันดับโลกเลยไม่ใช่เหรอ การที่คุณบอกว่ากัมพูชาน่ากังวลจนไม่กล้ามาคุณไม่นับรวมส่วนนี้ไปด้วยล่ะ บนท้องถนนนะคุณไปเดินบนถนนในกัมพูชาก็ไม่มีรถที่ไหนมา <laughs> ผมอ่านขาดตอนไปนะครับท่านผู้ชม คือเขาจะบอกว่าไม่มีรถที่ไหนมาทำให้มันเกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้บอกว่าไม่มีรถมาเลยอะไรประมาณนั้น คนมาเที่ยวที่มีความสุขในกัมพูชาก็มีนะ มีคนเป็นล้านในแต่ละปีมาแล้วก็มีความสุข แต่ว่าพอไปดูข่าวที่เล่นกันในสื่อของประเทศต่างๆ ในประเทศข้างเคียงเนี่ย วนไปแต่ข่าวเรื่องสีหนุวิล เซ็นเตอร์อะไรวนไปวนมาอยู่แบบนั้น เพื่อทำให้ภาพจำกลายเป็นอีกแบบทั้งที่จริง ๆ แล้ว คนมากมายจากทั่วโลกก็ยังไปที่เสียมเรียบไปดูนครวัดแล้วมันปลอดภัยมาก ผู้คนเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสแทบจะปูพรมแดงต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยซ้ำเอาวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบเรียงเล่านั่งสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยครับ